สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนครับเข้าสู่ channel อาจารย์ติ๊กพยากรณ์ครับ channel ที่เน้นการพยากรณ์ การพยากรณ์โดยจะเป็นการพยากรณ์แบบทั่วไปนะครับ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ เพราะไม่ใช่เป็นการดูดวงส่วนตัวนะครับ ก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับ ก็อันไหนที่ถูกใจแล้วก็เก็บไป อันไหนไม่ถูกใจแล้วก็ปล่อยไว้นะครับ และหัวข้อที่ผมจะพยากรณ์วันนี้ก็คือ ดวงประจำสัปดาห์นะครับ ของคนที่เกิดวันอังคารครับ โดยเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึงวันเสาร์ที่ เก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ครับ เรามาดูกันนะครับว่าเพื่อนๆชาววันอังคาร ดวงของเพื่อนๆจะเป็นยังไงครับในสัปดาห์นี้นะครับ เริ่มเลยนะครับจากเรื่องของการงานนะครับ ดูการงานของเพื่อนๆชาววันอังคารหน่อยสิ สัปดาห์นี้เป็นยังไง โอ้โห ใบแรกมานะครับ คุณพระนะครับ การงานค่อนข้างจะหนักหน่วงนะครับ อาจจะมีแรงกดดันจากการทำงานเกิดขึ้นนะครับ คุณพระนะครับเหนื่อยมากนะครับ แต่ก็อย่างว่าครับเพื่อนๆเก่งสักอย่างนะคนวันอังคารเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรอยู่แล้วนะครับ งานยิ่งหนักยิ่งซาดิสยิ่งชอบนะครับ เพราะอะไรครับรายได้ดีนะครับพูดง่ายๆคือว่างานถึงมันจะหนักดูมันเสี่ยงดูมันยากดูกดดัน แต่ค่าตอบแทนมันสูงนะครับ และสุดท้ายเพื่อนๆสามารถทำมันได้ด้วยสิ ถือว่าเลิศนะครับอุ๊ยการงานนี้นะ ดูเหมือนจะหนักแต่ผลตอบแทนนี่ ถือว่าใช้ได้นะครับ สมน้ำสมเนื้อกันนะครับ แต่ถ้าใครที่กำลังหางานอยู่นะครับไพ่ขึ้นลักษณะนี้จะบอกได้ว่าเพื่อนๆครับอาจจะต้องมีการสอบแข่งขันหรือมีการสอบสัมภาษณ์งานที่ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะครับ แต่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้งานนะครับเนาะถ้าเพื่อนๆไม่ใช่เป็นคนเลือกงานนะครับนะต้องบอกก่อนนะครับเพื่อนเพื่อนๆอาจจะได้งานที่ว่าไม่ได้ตรงกับสาขาที่จบมาก็ได้นะครับยังไงก็พิจารณาดูเนาะนะครับนะก็ถือว่าสรุปง่ายสรุปง่ายๆคือเพื่อนๆที่ทำงานอยู่แล้วเนี่ยนะครับการงานค่อนข้างหนักแต่เลิศนะคะที่ได้เงินได้เงินเดือนที่ดีนะครับมีค่าตอบแทนที่สูง ส่วนเพื่อนๆที่กำลังสมัครงานหรือหางานอยู่นะครับก็มีโอกาสได้งานเช่นเดียวกันแต่เพียงแต่ว่างานอาจจะไม่ตรงสาขาที่จบมาก็ได้นะครับหรืองานที่ไม่ได้เป็นความถนัดของเราก็ได้นะครับนะอ่ะการงานไปแล้วนะครับมาดูซิว่าเพื่อนๆชาววันอังคารการเงินจะเป็นยังไงกันเนาะนะครับสัปดาห์นี้การเงินของการเงินของเพื่อนๆชาววันอังคารนะครับอืม เหมือนคุณรอคอยเงินอะไรบางอย่างที่คุณแบบรอคอยมานานนะครับคุณก็ต้องยังคอยต่อไปนะครับแต่มันก็จะมีเงินเข้ามาบ้างเล็กน้อยครับแสดงว่าเพื่อนๆชาววันอังคารครับคุณอาจจะรอเงินก้อนอะไรบางอย่างก็ได้หรือรอเงินอะไรบางอย่างครับสัปดาห์นี้ยังไม่ได้นะ แต่ก็จะมีเงินเล็กๆน้อยๆครับหรือเงินพิเศษอะไรบางอย่างได้มาเหมือนกันครับ ไพ่แนะนำครับให้คุณช่วงนี้รัดเข็มขัดหน่อยนะครับอ่า save cost save ตัวเองหน่อยครับใช้เงินอย่างประหยัดหน่อยนะครับในรอบสัปดาห์นี้นะสำหรับเพื่อนๆชาววันอังคารนะครับเรื่องการเงินนะ อ่ะการงานการเงินไปแล้วมาดูความรักของชาววันอังคารดีกว่าในสัปดาห์นี้เป็นยังไงนะครับอืม มันให้ได้อย่างนี้สินะครับ คนวันอังคารนะครับ ในรอบสัปดาห์นี้นะครับ มีเสน่ห์เหลือร้ายเลยนะครับนะความรักเนี่ยโอ้โหเจ้าเสน่ห์เหลือเกินนะครับ ถ้าใครมีคู่อยู่ก็คู่ของคุณก็อยู่ๆก็ฮอตขึ้นมาตัวคุณเองก็ฮอตนะครับนะ มีความรู้สึกว่ามีความสุขในเรื่องความรักมากนะครับ เนี่ยถือว่าความรักของเพื่อนๆชาววันอังคารถือว่าเลิศเลยนะ คนที่มีคู่แล้วจะยิ่งรักกันมากขึ้น แถมมีเสน่ห์ด้วยนะครับ อาจจะมีคนเข้ามาคู่พูดคุยนะครับ ขอให้เชื่อใจกันแล้วกันนะครับนะ ส่วนคนที่โสดอยู่เนี่ยเนื้อหอมแน่นอนครับ จะมีคนมาจีบคุณแน่นอนนะครับ คนที่เกิดวันอังคารนะครับ หรือคุณอาจจะจีบใครติดก็ได้ในช่วงวันในช่วงสัปดาห์นี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะ การงานการเงินความรักไปแล้วมาดูเรื่องของสุขภาพกันนะครับ สุขภาพของคนที่เกิดวันอังคาร อือหือให้ระวังเรื่องของความคิดวิตกกังวลนะครับ เรื่องเกี่ยวเรื่องเกี่ยวเอ่อเรื่องเกี่ยวกับการใช้ความคิดมากๆนะครับ การเขาเรียกว่า เอ่ออดหลับอดนอนก็ได้นะครับนะครับอาจทำให้เพื่อนรู้สึกแบบไม่ค่อยดีนะอาจจะมีการ ตาพร่ามัวเกิดขึ้นนะครับ มีการพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอเท่าไหร่ นะครับเนี่ยนะครับพูดง่ายๆคือว่าสุขภาพของเพื่อนๆชาววันอังคารในรอบสัปดาห์นี้ผมอยากให้พักผ่อนเยอะๆนะครับ เพื่อนๆอาจจะมีการไม่ค่อยได้หลับได้นอนอ่ะอาจจะมีเรื่องกังวลมีเรื่องเครียดนะครับ ให้คุณนอนไม่หลับนะครับ หรือไม่ค่อยที่จะแบบทำอะไรได้แบบดั่งใจนะครับ และให้ระวังเรื่องของสายตาด้วยนะครับ อาจจะมีเรื่องของอาการตาพร่ามัวมองไม่ชัดนะครับ ใครเริ่มอายุมากก็จะเริ่มมีสายตายาวแบบชัดเจนนะครับนะ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับเพื่อนๆชาววันอังคารนะครับนะเนี่ยครับนี่คือคำพยากรณ์ของเพื่อนๆชาววันของเพื่อนๆคนที่เกิดวันอังคารนะครับ ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่อาทิตย์ที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนไปถึงวันเสาร์ที่ เก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่มาดูคลิปนี้ช่วยกดกระดิ่งนะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันด้วยนะครับนะ แล้วก็ขอให้เพื่อนทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญครับ คิดอะไรก็สมปรารถนานะครับ เฮงเฮงรวยๆนะครับ ผมอาจารย์ติ๊กพยากรณ์ครับ